วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวงานอีสานเขียวนะครับวันนี้ครับเป็น Esan music festival ครั้งที่ สิบสอง จัดอยู่ที่หาดสวรรค์ตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น โดยจะพาเริ่มต้นจากจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับเริ่มจากใจกลางเมืองขอนแก่นเลยตรงนี้คือบริเวณโรงเรียนสนามบิน ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างถนนรถติดเลยครับตาม Google Map ที่จะมุ่งหน้าไปสู่หาดสวรรค์ในงาน Esan music festival ครั้งนี้ก็คือ หกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับโดยใช้เส้นทางหมายเลข สิบสอง จากจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกครับเพราะว่าหาดสวรรค์อยู่ที่ตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น หกสิบเก้า กิโลเมตรไปชมพร้อมๆกับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับ ด้านขวามือคือศูนย์ราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขวามือตรงนี้ก็คือบขสเดิมนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสอง ด้านหน้าฝั่งขวามือก็คือบริเวณมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ออกซ้ายขึ้นสะพานเข้าสนามบิน หลุดจากตัวจังหวัดขอนแก่นออกมาก็โล่งแล้วครับตอนนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นนะครับอยู่ฝั่งขวามือ โรงเรียนนครขอนแก่นเทศบาลตำบลบ้านฝาง ผ่านอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นออกมาครับ มาถึงบริเวณตลาดดอนโมงนะครับบริเวณนี้ เลี้ยวขวาลงมา ตอนนี้ต้องอาศัยสิริแล้วล่ะ <laughs> สิรินำทางครับตอนนี้ เป็นถนนหมู่บ้านครับ ถนนหลังตลาด เพื่อที่จะไปหาดสวรรค์งานอีสานเขียว
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ขอนแก่น สองศูนย์เจ็ดเก้า ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ขอนแก่น สองศูนย์เจ็ดเก้า อีกสองกิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางไปพัทยาสอง
อ๋อพัทยาสอง อ๋อ
ขับต่อไปอีกเจ็ดกิโลเมตร
เอาไป ไปพัทยาสอง
ดอกอะไร
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ดอกอะไรเลย
ปอเทือง
เลี้ยวซ้าย
ลิอ่าไป
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
ครับ จัดงานแค่สามวันสองคืนหนึ่งเงินสะพัดเป็นร้อยร้อยล้านนะครับบอก
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
พัทยาสองตรงไป
เลี้ยวซ้าย
ไปน้ำกัน
เราจะไปหาดสวรรค์ครับเลี้ยวซ้ายออกตรงนี้
ขับต่อไปอีก สาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท สี่พันยี่สิบเอ็ด
ตำบลนาว่า
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท สี่พันยี่สิบเอ็ด อีก หก กิโลเมตร
ขอบคุณครับสิริ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
นี่นี่ รับจ้าง บ้านห้วยสัน
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามทางหลวงชนบท สี่พันยี่สิบเอ็ด
ขอบคุณครับสิริ
ขับต่อไปอีก สอง กิโลเมตร
อ่า ตามสิริบอกทุกประการนะครับ
เขาอะ
โอ้ย
เลี้ยวขวาไปยังซอยโยธาธิการ
ครับ
ขับต่อไปอีก หก กิโลเมตร
โอ้บริการรับฝากรถ ลานจอด รถอะไร ผมมาถึงแล้วครับบริเวณหาดสวรรค์
มาก่อนนะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไปแล้วครับผม มีบัตรยังครับ
มาเข้างานยังไม่มีครับผม
นี่มีบัตรรถแอบ ซื้อบัตรหน้าบุญเลยครับ
โอเคโอเค มาถึงแล้วต้องไปซื้อบัตรก่อนครับอันดับแรก Esan music festival Thailand
ที่ยื่นให้กับทีมงานที่ติด ให้ติดให้อยู่ตรงประตูสองนะคะ
แล้วที่จอดล่ะ
ที่จอดรถคือภายในงานสามารถเลือกจอดได้เลย
เลือกเลย
ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถเข้าออกตลอดได้ เข้าได้ครั้งเดียวแล้วก็ออกได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกัน
ผู้เฒ่าเดินทางมาถึงแล้วนะครับบริเวณหน้างาน Esan music festival ครั้งที่ สิบสอง ต้องว้าวว้าวเลยซื้อบัตรแล้วก็มาเช็คอินตรงนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาท ได้สติกเกอร์นี้มา มากางเต็นท์กันที่นี่ครับ โอ้โห นี่บินเข้าไปดูเลย โอ้ เท่จังเลย เอามีทรายมีทราย มีร่อน เอ้า มาอีกแล้ว อีกลำ Esan music festival ครั้งที่ สิบสอง หาดสวรรค์ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเริ่มขึ้นแล้วครับ คืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด